มีความสงสัยว่าทำไมเราเนี่ยถึงต้องสั่งสารสกัดจาก
อืม
ต่างประเทศมาตลอดเวลาเอ๊ะทำไมเราไม่เป็นคนที่ทำสารสกัดมูลค่าสูงพวกนี้ได้ สิ่งที่ทั่วโลกอ่ะเขาก็อิจฉาเรานะคะ
อา
อ่านี่คือข้อได้เปรียบ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านดรชลิดาธนินกุลพรนะคะ สวัสดีค่ะท่านดร
สวัสดีค่ะ ชื่อชลิดาธนินกุลพรนะคะ เป็นหัวหน้าส่วนจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
และวันนี้นะคะในนามของผู้บริโภคและผู้ประกอบการนะคะ เรามีคำถามที่อยากจะสอบถามทางท่านดรว่าส่วนจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรมมีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ส่วนจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรมนะคะมีชื่อเล่นของหน่วยงานว่า เอ็ม เอฟ ดับเบิลยู ไอ นะคะ มีหน้าที่ในการจัดการทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดของมหาวิทยาลัยที่มีนะคะ นั่นก็หมายความว่าอาจารย์ที่ทำงานวิจัยหรือว่าทำนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา เราก็มีหน้าที่ในการที่จะจดทรัพย์สินทางปัญญาตรงนั้นแล้วนำมาใช้ประโยชน์กับผู้ประกอบการด้วยค่ะ
และนวัตกรรมและงานวิจัยเนี่ยส่งผลต่อยอดเชิงพาณิชย์เนี่ยอย่างไรบ้างคะ
เราก็มีวิธีการเอาไปใช้ประโยชน์หลากหลายรูปแบบ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือให้ผู้ประกอบการเอาไปใช้ในการดำเนินธุรกิจนะคะ อย่างเช่นที่เรามีนวัตกรรมด้านของเครื่องสำอางอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีต้นแบบผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้ทดลองทำขึ้นมาแล้วมีผู้ประกอบการสนใจ
อืม อาค่ะ
ก็สามารถที่จะไลเซนส์งานชิ้นนี้เอาไปทำธุรกิจ แล้วก็ใช้องค์ความรู้ใช้โน้ตฮาวที่มีแม้แต่แม้แต่กระทั่งเรื่องของ lab facility ทั้งหลายตรงนี้เอาไปใช้ ในการดำเนินธุรกิจของตัวเองได้ อันนี้ก็คืออันหนึ่งที่มีภารกิจตรงนี้ค่ะ
นวัตกรรมตรงนี้และงานวิจัยตรงนี้สามารถดูแลทุกห่วงโซ่ของประชากรอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ
อืม
นั่นหมายความว่าอย่างเช่นเรื่องของคอสเมติกนะคะ บางทีเราก็ใช้พืชเกษตรที่มีอยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยเอามาทำเป็นสารสกัดนะคะ
อา
อย่างเช่นพวกขมิ้นชันพวกพืชอื่นๆที่ที่มีศักยภาพนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟเป็นเรื่องของชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นพืชพื้นถิ่นเนี่ยค่ะ เราก็ไปส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้แปรรูปขั้นต้น แล้วก็เอามาทดลองทำเป็นสารสกัด
อืม
โดยที่อาจารย์นักวิจัยก็เป็นผู้ทำโครงการนะคะ
อาค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะไปช่วยเชื่อมโยงกับเกษตรกรนะคะในพื้นที่ หลังจากเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ออกมาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการ
อือฮึ
ในทุกระดับนะคะ ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ก็คืออาจจะไปใช้ประโยชน์ในเชิงของสังคม บางทีไลเซนส์ไปอาจจะไม่ไม่มีเงินในการไลเซนส์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตมหาวิทยาลัยใช้ในการแบบว่าเอาไปช่วยประโยชน์ทางสังคม
อืมค่ะ
นะคะอันนั้นก็คือทำได้เหมือนกัน หรือบางทีถ้ามีผู้ประกอบการที่มีศักยภาพมีความพร้อม ก็จะไลเซนส์เป็นค่าลิขสิทธิ์หรือค่าสิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะการนี้ขึ้นอยู่กับการที่เราว่ากลุ่มไหนที่เราไปช่วยดังนั้นก็หมายความว่าทุกกลุ่มเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำงานร่วมกันตรงนี้ได้ทุกห่วงโซ่เลยนะคะ
อา อืม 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 อืมแสดงว่าก็ได้รับผลประโยชน์จากงานวิจัยตรงนี้ทุกห่วงโซ่เลยและคำถามต่อไปนะคะการสร้างนวัตกรรมพืชและสมุนไพรไทยนะคะส่งผลต่ออุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มีความสงสัยว่าทำไมเราเนี่ยถึงต้องสั่งสารสกัดจาก
อืม
ต่างประเทศมาตลอดเวลา
อา
ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะที่จริงบ้านเราเนี่ยก็มีพืชมีสมุนไพรหรือว่ามีทรัพยากรที่มันเป็น พวกเกษตรเนี่ยเยอะมากนะคะเอ๊ะทำไมเราไม่เป็นคนที่ทำสารสกัดมูลค่าสูงพวกนี้ได้นะคะตอนหลังก็เริ่มเข้าใจว่า
อืม อืม อา
เราต้องส่งเสริมให้พืชเกษตรพวกนี้นะคะมีคุณภาพ
อืมค่ะ
อ่าแล้วก็มีคุณสมบัติเหมาะที่จะไปทำเป็นสารสกัดในเชิงของอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ถึงได้รู้ว่าอ๋อเราต้องมาส่งเสริมเกษตรกรหรือส่งเสริมผู้ปลูกเนี่ยให้เขามีศักยภาพในการที่จะผลิตต้นน้ำให้มีคุณภาพจริงๆนะคะอันนี้ก็คือเราก็มีหน้าที่อันหนึ่งละเราเราเห็นว่าสมุนไพรหรือว่าพืชทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยทำให้เกิดมูลค่าสูงมากกว่าขายเป็นผักธรรมดา
อืม อืม
เป็นหัวธรรมดาที่เอาไปใช้ในครัวเรือนในอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นในสิ่งนี้ค่ะเราคิดว่าเป็นประโยชน์มากเลยถ้าเขาทำต้นน้ำที่มีศักยภาพได้เขาก็อาจจะเพิ่มรายได้ได้ในอนาคต
อืม อืม
นะที่มีผู้การสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการแปลงเป็นสารสกัดที่มีมูลค่าสูงขึ้นนะอันนี้คือจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเติบโตก้าวหน้าทางเศรษฐกิจได้
อืม อืม อา
อีกประเด็นหนึ่งค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนาะเราก็สามารถนำสารสกัดของไทยเนี่ยไปสู่ต่างประเทศเพื่อให้เขารู้จักสารสกัดไทยว่าของเราเนี่ยก็มีดีไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเราเติบโตทางเศรษฐกิจได้เช่นกัน
โอเค
ค่ะ
และคำถามสุดท้ายนะคะอยากจะสอบถามท่านดรนะคะว่าท่านดรเนี่ยมองว่างานวิจัยนะคะพืชสมุนไพรนะคะในเครื่องสำอางไทยเนี่ยมีข้อได้เปรียบกับการนำสารสกัดต่างประเทศมาใช้มากน้อยแค่ไหนคะ
บ้านเราเป็นเป็นเมืองเกษตรนะคะแล้วก็มีพืชผักผลไม้หรือว่าพืชเกษตรเนี่ยหลากหลายแตกต่างนะคะแล้วก็มีสมุนไพรเยอะมากนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่ทั่วโลกอ่ะเขาก็อิจฉาเรานะคะ
อืม อา
อ่าแม้กระทั่งที่เราไปดูงานที่ที่ญี่ปุ่นหรือที่เกาหลีนะคะเขาอยากจะ เอ็ม โอ ยู กับพวกเรามาก เพราะว่าพวกเรามีพืชเหล่านี้นะที่ที่ที่แตกต่างจากทางฝั่งตะวันตกเนาะหรือทางประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือข้อได้เปรียบว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งที่เรามีตรงนี้ให้มีมูลค่าสูงขึ้นก็น่าจะทำให้ตรงนี้เราก้าวได้ไกลกว่าที่เป็นนะคะและได้เปรียบกว่าต่างชาติค่ะ
อืม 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 ก็ก็คือสรุปว่าประมาณว่าตรงเนี้ยพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรถูกไหมคะเราก็น่าจะเอาความได้เปรียบของเราตรงเนี้ยที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเนาะต่อ
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ต่อผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการแล้วก็ให้ต่างชาติเขาได้รับรู้ถึงสารสกัดไทยของเราที่ตอนนี้ไม่ใช่เป็นแค่การหยิบเขาเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านมาใช้อย่างเดียวและแต่ตอนนี้เรามีงานวิจัยมารองรับเป็นที่เรียบร้อยว่าสารสกัดไทยเราเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ได้ตามงานวิจัยที่เราชี้แจงไปถูกต้องนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านดรชลิดามากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนะคะที่ต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้แบบแท้จริงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เช่นกันขอบคุณค่ะ